ครับ สวัสดีครับผมครูบอยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลงโดยอำนาจความรักพระองค์นะครับ หรือพระเจ้าข้าเข้ามาเนาะแต่ละบทบางบทก็อาจจะใช้ตอนขึ้นของเพลงนะครับ ในการที่จะ เรียกเรียกชื่อเพลงเนาะนะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับ เพลงนี้เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ในคีย์ A นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมผมมาเปลี่ยนให้มันอยู่ใน G นะครับ เพราะว่าพอมันอยู่ใน G เนี่ยก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นแน่นอนนะครับหนึ่งเหตุผล แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนคีย์ได้นะ กรณีถ้าเกิดว่าในคีย์ A เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสูงเกินไปนะครับ เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าในคีย์ A เนี่ยอาจจะแบบ ต่ำเกินไปเนี่ยก็เลื่อนได้ หรือหรือถ้าสูงไปเนี่ยถ้าเล่นใน G อันนี้นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าอย่าลืมดีดคาโป้ในเฟสที่สองนะครับทีนี้ในเพลงนี้เนี่ยก็จะใช้คอร์ดในคีย์ G เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ G A minor B minor C D E minor นะครับ ก็ฝึกจับคอร์ดพวกนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ไปดูในเพลงนะครับ การดีดก็ทุกครั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ pattern อ่านะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับ กับอีก pattern หนึ่งถ้าเป็นครึ่งห้องนะครับ ก็ดีดลงอย่างเดียว นะครับอ่าประมาณอย่างนี้นะ โอเค ทีนี้ในเพลงนี้นะครับ มันจะมี ความซับซ้อนมันจะมีท่อนที่ยากก็คือว่าหนึ่งห้องเนี่ยเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับอ่าจะเป็นคอร์ด G D E D นะครับโปรยึดค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีนี้มาความเร็วของเพลงเนี่ยก็ตีว่าประมาณเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบนี้ก็ประมาณเพลงช้าทั่วไปเนาะมาดูคอร์ดเซตแรกก่อนนะครับอ่าเซตแรกจะเป็นของ verse หนึ่งนะครับ verse หนึ่ง verse สองเนี่ยเล่นเหมือนกันแค่เปลี่ยนร้องนะครับอ่าตอนก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ยเราดีดเราดีดตัว G มาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อหาเสียงร้องเนาะอ่าอันนี้คอร์ดเซตแรกนะครับอ่าสามสี่อ่า อืมอันนี้เต็มห้องนะครับ อืมเต็มห้องไงแล้วก็ครึ่งอืมอืม อืม เต็มห้องนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมอีกนะครับ โอ้พระองค์ข้ารู้ดี จุดอ่อนภายในที่ข้า ยังมี จะทรงลบล้างออกไป โดยอำนาจความรักพระองค์ตรงนี้นะครับสี่คอร์ด โปร อ่าเมื่อกี้นะครับตรงนั้นไปลองฝึกดูนะก็คือลงที่จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่าทีนี้มาดูในคอร์ดของท่อน ฮุกนะครับฮุกก็จะมีอยู่ท่อนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ในหนึ่งห้องเนี่ยมีสามคอร์ดนะครับโอเค เดี๋ยวจะเล่นแล้วก็พูดไปถึงท่อนนั้นด้วยนะครับอ่า one two three four โปร ยึดข้า ให้ความรักพระองค์ล้อมอีกครั้งหนึ่งนะ one two นำข้าใกล้ ชิดพระทัยพระองค์อันนี้คอร์ดส่งนะครับแล้วก็มีสามห้องสามคอร์ด สามสี่ข้า รอคอยจะเป็นงานขึ้นอย่างนกอินทรีแล้วข้าจะบินต่อไปพระวิญญาณพระองค์ทรงนำโดยอำนาจความรักพระองค์ อ่าไปดูท่อนนั้นอีกทีนะครับอ่าตรงน้ำข้าใกล้ชิดพระทัยพระองค์นะครับตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนมีคอร์ดส่งยาวๆอยู่เซตหนึ่งนะครับอ่าดูอีกทีนะ สาม น้ำข้าใกล้ ชิดพระทัยพระคอร์ดส่งนะครับครึ่งห้อง ตรงนี้สามคอร์ดหนึ่งห้องนะครับสามสี่ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพลงแล้วก็เพลงนี้นะครับก็ยังคงเอามาใช้ในการนมัสการเป็นเพลงอมตะเพลงหนึ่งนะครับก็ลองฝึกดูนะผมว่าพอเปลี่ยนเป็นคีย์ G เนี่ยก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับพอ A เนี่ยมันจะก็จะทาบเยอะนิดหนึ่งนะครับโอเคทีนี้มาดูเต็มๆเพลงเลยนะครับผมจะเล่นตั้งแต่ท่อน verse นะครับ ก็ไปถึงคอรัสก็รอบเดียวนะครับแล้วก็ข้อที่สอง verse สองเนี่ยก็เล่นเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อร้องอ่าทีนี้ไปยาวๆเลยนะครับโอเค one two three four G มาก่อนนะครับจับเสียงร้อง พระเจ้าข้าเข้ามา โปรดเปลี่ยนแปลงชีวิตหัวใจ โดยพระคุณที่ข้าได้สัมผัส พระองค์ โอ้พระองค์ข้ารู้ดีจุดอ่อนภายในที่ข้า ยังมีจะทรงลบล้า Of power โดยอำนาจความรักพระองค์ทรง โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ล้อมข้า นำข้าใกล้ ชิดพระทัยพระองค์ สามสี่เมื่อข้า รอคอยจะพงาขึ้นอย่างนกอินทรีแล้วข้าจะบินต่อไปพระวิญญาณพระองค์ทรงนำโดยอำนาจความรักพระองค์ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอไป verse ที่สองก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ trick ก็ข้อควรระวังนะครับระวังตอนที่เราดีด อ่าเป็นครึ่งห้องนะครับอย่าให้เสียงมันขาดหายกันแบบว่าเป็นแบบ อ่าอย่างนี้ไม่เอานะครับพยายามดีดให้มันแบบว่าเต็มๆไปนิดนึงเนาะ อ่าลองไปฝึกกันดูนะครับยากง่ายหรือยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็หวังว่าเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับในการฝึกเพลงนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม